ผีสองแม่ลูก เรื่องราวของผีสองแม่ลูกนี้ เกิดที่ป่าช้าบ้านหนองบัวแดง ตำบลตะกั่วป่า อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่น ดังท่านจะได้ฟัง เรื่องราวอันชวนขนพองสยองเกล้าณบัดนี้ คืนนั้น ทิศสอนหนุ่มใหญ่วัยฉกรรจ์ กลับมาจากขับรถรับจ้างด้วยความอ่อนเพลียมาตลอดทั้งวัน เมื่อมาถึงบ้านพักอาบน้ำอาบท่าเสร็จเรียบร้อย เมียสาวของทิศสอนชื่อบุญรอด ก็ยกสำรับกับข้าวออกมา แล้วสองคนผัวเมียก็นั่งกินข้าวด้วยกันอย่างมีความสุข
อืม รอด
จ๊ะ
พี่กลับมานะออกดึกตั้ง4 ทุ่มกว่า ถ้ารอดหิวข้าวจะกินก่อนก็ได้นะ
เอ
ไม่ต้องรอพี่หรอก
อไม่หิวหรอกจ้าพี่สอน
อ้าว
รอดนะเคยซะแล้ว
พี่เองนะมันเคยซะแล้ว เพราะต้องกลับดึกๆอย่างนี้ทุกคืน มีหลายคนเขาพูดกันว่า พี่จะมาขับรถรับจ้างทำไมกันนะ ในเมื่อเมียก็ทำนาทำไร่ น่าจะช่วยเมียทำนาทำไร่ซะนี่ พี่ก็เลยบอกเขาว่า พี่น่ะเคยขับรถสองแถวรับจ้าง จะให้เลิกไปทำนาเห็นจะยาก เพราะว่ามันไม่ค่อยถนัดนะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่ รอดทำคนเดียวก็ได้ พี่ขับรถรับจ้างก็ได้เงินเหมือนกัน แล้วก็ได้เงินเร็วกว่าฉันทำนาซะอีก น้าสาร น้าสารอยู่ไหมจ้า
อืม
น้าสาร
เอ๊ะ เสียงเด็กที่ไหนมาเรียกกันนะ มืดค่ำดึกดื่นแล้ว เออนี่รอด
จ้ะ
ชูตะเกียงสูงๆหน่อยสิ พี่มองไม่ค่อยเห็นน่ะ
อ่ะจ้ะจ้ะอันนี้จ้าชูตะเกียงแล้วจ้ะ
เอ๊ะ มีผู้ชายแปลกหน้ามากับเด็กซะด้วยสิ
พี่
อืม
เราออกไปถามเขาสิว่าเขามีธุระอะไรเหรอ
อืม
ดูมันจะไม่ใช่คนบ้านเราหรอกนะไม่เคยเห็นหน้าตามาก่อนเลยอ่ะ
นั่นสิ คนแปลกหน้าซะด้วย
เอ๊ะ หรือเขาอาจจะมาว่าจ้างรถพี่ไปส่งที่ไหนสักแห่งก็ได้นะพี่ลองไปถามเขาดูสิไป
ป่ะ
นางงานลุง เมียของ
เออ
น้าสอนเขาชื่อนารอดกำลังเดินมานั่นละลุงพูดกับเขาเองนะฉันไปอะ
เออไปเถอะไอ้หนู ขอบใจเอ็งมากนะที่อุตส่าห์พามา
จ้าไม่เป็นไร
อืม
ลุงมีธุระอะไรกับพี่สอนเขาเหรอจ๊ะ นี่ก็ดึกมากแล้ว
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกแม่หนู คือว่าฉันอยากจะว่าจ้างเขาให้ไปส่งที่หนองตะแมงสักหน่อย ก็เห็นว่าเขามีรถรับจ้างไม่ใช่เหรอ
มีนะมีหรอกจ้ะ
อ๋อ
แต่ว่านี่มันก็ดึกแล้วไม่รู้ว่าเขาจะไปหรือเปล่าเพราะว่าเขาเองก็เหนื่อยมาทั้งวัน
อืม
นี่พอกินข้าวเสร็จก็เตรียมจะเข้านอนแล้วล่ะเดี๋ยวลุงลองพูดกับเขาดูสิจ๊ะอ๋อนั่นแน่เขากำลังเดินมานั่นแล้วล่ะ
อืม
มีธุระอะไรหรือครับลุง
ก็จะมาจ้างให้เอารถไปส่งสักหน่อย
พี่สอนจะไปไหวเหรอดึกมากแล้วนะ
นึกว่าช่วยสงเคราะห์สักครั้งหนึ่งเถอะพ่อคุณเอ้ย ขอให้นึกว่าเอาบุญก็แล้วกันลุงน่ะมันอยู่ไกลต้องการจะกลับบ้านคืนนี้ ไม่มีรถที่ไหนซะด้วยสิกรุณาเถอะนะพ่อคุณเอ้ย
บ้านหนองตะแมงน่ะไกลจะตายแล้วก็น่ากลัวมากทางก็เปลี่ยวเปลี่ยวยิ่งเดี๋ยวนี้ยิ่งไว้ใจไม่ค่อยได้ขโมยขโจรมันก็ชุกชุมเหลือเกิน
เอาเถอะเอาเถอะนึกว่าช่วยเหลือคนแก่ก็แล้วกันก็ไม่ได้ไกลสักเท่าไหร่หรอกนะขอให้คิดว่าเราเป็นญาติพี่น้องกันเถอะนะ คนไทยด้วยกันช่วยเหลือลุงหน่อยเถอะพ่อคุณเอ้ย ด้วยความเห็นใจและก็ซึ้งคำว่าคนไทยด้วยกันนี่เองทำให้ทิศสอนเกิดใจอ่อนเกิดเห็นใจชายแปลกหน้าผู้นั้นจึงได้ตกปากรับคำว่าจะไปส่งโดยตกลงราคากันพอสมควร ข้างฝ่ายนางบุญรอดก็แสนที่จะเป็นห่วงผัวของตนเองยิ่งนักจะติดตามไปเป็นเพื่อนด้วยก็เป็นห่วงทั้งบ้านจึงต้องปล่อยให้ทิศสอนขับรถไปแต่เพียงคนเดียวกับชายแปลกหน้าผู้นั้น เมื่อไปส่งชายแปลกหน้าจนถึงที่หมายแล้ว ทิดสอนก็รีบตีรถกลับมาด้วยความรีบร้อน คืนนั้นเป็นคืนข้างแรมอ่อนๆแสงจันทร์ลุบหลู่ มองดูแสนจะวังเวง บรรยากาศรอบๆตัวเงียบสงัด ทิดสอนเหยียบคันเร่งอย่างเต็มที่เพื่อที่จะให้ถึงบ้านของตน รถวิ่งมาจวนจะถึง ป่าช้าหนองบัวแดงอยู่แล้ว ทิดสอนรู้สึกเย็นวาบที่ไขสันหลัง เมื่อนึกว่าตนจะต้องขับรถผ่านป่าช้าหนองบัวแดงแต่เพียงผู้เดียว รถแล่นมาถึงจวนจะถึงต้นกลางใหญ่ จากแสงไฟสว่างหน้ารถทำให้ทิดสอน เพ่งสายตาไปที่โคนต้นกลางใหญ่ที่เห็นอยู่ข้างหน้านั้น
เอ๊ะ เด็กกำลังนั่งร้องไห้ อยู่โคนต้นกลาง อายุประมาณ3 ขวบเห็นจะได้ อะไรกันวะ นี่ตาเราฝาดไปหรือเปล่าเนี่ย
ทิดสอนจ้องมองเจ้าเด็กน้อยคนนั้นที่กำลังนั่งร้องไห้อยู่ แล้วเขาก็ต้องชะลอรถให้หยุดลง ไม่ห่างจากเด็กผู้นั้นนัก ความสงสาร ทำให้เขาลืมนึกถึงสิ่งใดๆทั้งสิ้น รีบเปิดประตูรถแล้วก็โดดลงไปที่เด็กนั่งร้องไห้นั้นทันที
ไอ้หนู เอ็งมานั่งร้องไห้ทำไมวะ ดึกดึกดื่นๆอย่างนี้ บ้านเอ็งอยู่ไหนกันนี่ฮะ บอกมาสิ น้าจะพาเอ็งไปส่ง อ้าว ว่า ไอ้นี่เอาแต่ร้องไห้ ไม่ยอมพูด และจะรู้เรื่องได้ยังไงก่อนวะ เอ็งอยู่ที่ไหนล่ะ หืม อุ้มมันซะหน่อยเถอะวะ ขึ้นไปบนรถเลย
ด้วยความสงสารทิดสอนจึงตัดสินใจอุ้มเด็กคนนั้นไปขึ้นรถ แล้วตัวเอง ก็ขึ้นนั่งที่คนขับนำรถแล่นออกไป เจ้าเด็กคนนั้น เมื่อนั่งอยู่บนรถก็ยังไม่ยอมหยุดร้องไห้ ยังคงร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่อย่างนั้น ทิดสอนชำเลืองตามองนิดนึง แล้วก็คิดว่า
ยังไม่ยอมหยุดร้องอีก ช่างมันเถอะวะ อยากร้องอะไรก็ร้องไป เดี๋ยวมันคงเหนื่อยมันก็ต้องหยุดเองนั่นแหละ แล้วมันก็คงจะบอกเองนั่นแหละว่าบ้านมันอยู่ที่ไหน
รถแล่นมาได้สักครู่หนึ่ง ทิดสอนก็ต้องเบิกตากว้างด้วยความแปลกใจอีก เมื่อข้างหน้าของเขาไม่ห่างไกลจากป่าช้าหนองบัวแดงนัก เขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาวหน้าตาขาวๆกำลังยืนโบกมือให้รถของเขาหยุดอยู่ข้างทางนั้น
น่ากลัวจะเป็นแม่ของไอ้เด็กคนนั้นแน่ๆเอ้ยไอ้หนู เอ็งดูนั่นสิวะ นั่นแม่ของเอ็งหรือเปล่าฮะ
เจ้าเด็กน้อยคนนั้นค่อยๆยืดคอขึ้น แล้วก็มองไปข้างหน้า มันไม่พูดจาอะไรแต่ก็พยักหน้างึกๆ
เฮ้อ หมดเรื่องกันทีกู เอาละ ส่งเอ็งให้แม่เอ็งแล้วข้าก็จะได้กลับไปนอนบ้านของข้าสักทีแล้ววะ
พอทิดสอนจอดรถ และยังไม่ทันที่ทิดสอนจะเปิดประตูรถ เจ้าเด็กคนนั้นก็กระโดดพลุงออกจากหน้าต่างรถลงไปซะแล้ว ทิดสอนตาเหลือก ใจเต้นแรงพลางคิดในใจว่า อะไรกันวะนี่เด็กอายุแค่3 ขวบ ทำไมถึงได้กระโดดหน้าต่างรถลงไปได้ นี่มันอะไรกันนี่ และยังไม่ทันที่ทิดสอนจะคิดอะไรอีกต่อไปเขาก็ได้ยินเสียงแหลมเล็กของผู้หญิงคนนั้นดังขึ้นในยามราตรีอันดึกสงัด ทิดสอนตาเบิกค้างแข้งขาสั่นพยายามที่จะถอยหนีแต่ถอยยังไงก็ยังถอยไม่ได้ ผู้หญิงคนนั้นอ้าปากหัวเราะแล้วเดินย่างสามขุมเข้าหาเขาด้วยดวงตาวาวโรด
เอ็งอวดดียังไง ถึงได้ขโมยลูกข้ามา ข้าจะต้อง จัดการกับเอ็ง
ข้าเปล่าข้าเปล่านะ ข้าไม่ได้ขโมย
เอ็งโกหกข้า ข้าเห็นอยู่ชัดๆ เอ็งขโมยลูกข้ามาจากโคนต้นกลาง <laughs> เพราะฉะนั้น ข้าจะต้องจัดการกับเอ็ง
พอมันพูดขาดคำร่างของมันก็ค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้นดวงตาแดงกล่ำราวกับดวงไฟดวงใหญ่แลบลิ้นออกมายาวเฟ้ยพร้อมกันนั้นมันก็เอามือของมันนี่แหกอกเสียงดังแควก จนแลเห็นตับไตไส้พุงไหลย้อยออกมาอย่างน่าหวาดเสียว
เอ็งขโมยลูกข้า เอ็งขโมยลูกข้า เอ็งจะต้องตาย ข้าจะฆ่าเอ็ง
มันยื่นมืออันยาวใหญ่ที่มีหนังพเยอพยาบมาที่หน้าของทิดสอนทิดสอนตัวสั่นเทาด้วยความหวาดกลัวอย่างสุดขีด
โอ้อย่าทำข้า ข้ากลัวแล้วอย่า
กลัวข้าเหรอ ถ้ากลัวทำไมถึงขโมยลูกข้า
ทิดสอนตาเหลือกลานเสียงหัวเราะของนางผีร้ายช่างเสียดแทงความรู้สึกของเขายิ่งนักฉับพลันนั้นเองทิดสอนก็ต้องตกใจมากขึ้นอีกเมื่อได้ยินเสียงแหลมเล็กของไอ้เด็กคนนั้นยืนหัวเราะอยู่บนยอดกลางใหญ่มันหัวเราะอย่างขบขันที่เห็นทิดสอนกลัวแม่ของมันนั่นเอง
สนุกจังเลยสนุกจริง
นางปีศาจร้ายย่างสามขุมกางมือเข้ามาหมายที่จะขยุ่มลงบนคอของทิดสอนทิดสอนฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าตัวเองมีหลวงพ่ออยู่ที่คอเขาจึงตั้งจิตอธิษฐานถึงหลวงพ่อทันที แล้วก็ถอดสร้อยคอที่แขวนหลวงพ่อออก ฉับพลันก็ชูออกไปข้างหน้านั้นทันที สิ้นเสียงหวีดร้อง ร่างอันน่าเกลียดน่ากลัวก็หายวับไปในทันที ทิดสอนยกพระขึ้นจบเหนือหัว ลำลึกในพระคุณอภินิหารของท่านที่ช่วยคุ้มครองตน ทิดสอนหันหลังกลับ ก้าวเดินสู่ไปขึ้นรถแล้วก็รีบสตาร์ทออกจากที่นั้นอย่างชนิดไม่หันกลับมามองอีกเลย คุณผู้ฟังครับ คติเตือนใจ ความศรัทธาความเชื่อมั่นเท่านั้น ที่จะทำให้จิตใจของเราเป็นปกติได้